เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำน้ำเป๊ปซี่ใส่เกลือกันนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานที่ผมเอามาม่าเผ็ดไปให้เพื่อนมันกินแล้วก็มันกินเหมือนแบบ มันกินของเรามันแบบไม่เกรงใจเลยนะครับ แล้วก็จะมาแก้แค้นมาโดยการเอาเป๊ปซี่ใส่เกลือครับมา
ลุยกันเลย
ซึ่ง ผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเราเอาเกลือเนี่ยใส่กับเป๊ปซี่เนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาเลยหรือเปล่าเพราะผมเคยเอา น้ำตาลใส่ไปด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็พุ่งอะนะเดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันโอเคไป แล้วก่อนอื่นขอเปิดน้ำก่อนนะ โอเค อันนี้ผมซื้อไว้แต่เมื่อวานแล้วนะครับ หน่อย นะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่าไอ้เกลือเนี่ยกับเป๊ปซี่เนี่ยมันจะเข้ากันจะเป็นยังไงนะ โอเคใส่ไปเลย โว้เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว มันจะดีอยู่เลย
ใส่หมดไปเลย
โอเค ยัดอย่างนี้ได้ไหม
เฮ้อ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าพูดดิ เดี๋ยวเฮ้ยผมนึกว่าเกลือมันจะไม่เป็นนะเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นแค่น้ำตาลอ้าวโถ่เอ้ยโอ้เสียดายกินนี่เป็นไงวะรสชาติเดี๋ยวค่อยกิน เอาใส่กัน
กินกินก็เค็มดิครับ
กินก็เค็ม โอเคผมว่าเรายัดเข้าไปเยอะๆเลยครับ ดูเหมือนว่าเกลือนี่น่าจะออกมาหมดเลยนะครับ ชิมกันนะเดี๋ยวเททิ้ง
เค็มได้ใจเลยไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อร่อยอ่ะ
ไออร่อยเฉยเลย
เฮ้ยจริงอร่อยจริง เฮ้ยอร่อยจริงเกลือเป๊ปซี่
ไงรสชาติใหม่เลย
เฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ยเกลืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห
ใช่เกลือจริงปะเนี่ยเกลือหรือน้ำตาลเนี่ย
น้ำเป็นเกลือนะครับนี่ถ้าน้ำตาลอยู่อย่างนี้
อ๋อ
เนี่ยน้ำตาลแม่ผมจะแยกไว้นะครับอันนี้คือน้ำตาลส่วนนี้คือเกลือซึ่งมันก็
มันอร่อยได้ไง
มันอร่อยได้ไงนี่ก็งงเหมือนกันมันอร่อยได้ไง เดี๋ยวเราต้องเอาใส่ใหม่ใส่ให้มันเยอะกว่านี้ ให้มันเค็มๆไปเลยเดี๋ยวเพื่อนมันรู้ เอ้ยใส่ยาก ยากไปไหน เฮ้ยเท น่าจะหมดแล้วนะครับแต่ว่า มันดูค่อนข้างที่จะเปื้อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะล้างกัน เดี๋ยวเราจะมาล้างกันนะครับว่ามันจะ เป็นไงล้างเลย
โอ้โห เอาไปขวดล้างด้วย
วิธีการล้างนะครับผมไม่ยากอย่างที่คุณคิด เดี๋ยวแต่ว่าผมว่าเราต้องเอาฟองออกให้หมดว่ะไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวขอปิดกันนะ แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าเสร็จแล้ว ผมว่าถ้าเราจะทำตรงเนี้ย
นี่จะกะข้าวเลยไหมเนี่ย
อันตรายเกินเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้รอดเว้ย มันก็จะเป็นฟองขึ้นมา เชด
หนักกว่าเดิมเลยใช่ไหมครับ
เชดโด โอ้โครามัส เดียว อุ้ยเดี๋ยวเสียดายของเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าเราของมาทำเล่นนะฮะ รสชาติได้ใจ
แซ่บอีหลีด้วย
เดี๋ยวนะ ผมว่ามันยังเปื้อนอยู่ว่ะ เราใส่เพิ่มไปแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ
<laughs> ลองใส่ฝาดูครับผมใส่ฝาดูมันเหมือนแบบ
นะ
ขวดเพิ่งแกะใหม่เลย
เราจะต้องลองใส่ฝาก่อนปึ๊บเรียบร้อย นี่ครับผมเราจะได้มาแล้วครับผมเป๊ปซี่ สุดแซ่บจี๊ดเดี๋ยวล้างก่อน นะโอเค ได้มาแล้วแต่ว่าฟองมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ตู้เย็นครับผมให้มันเย็นกว่านี้แล้วเดี๋ยวเอาไปให้มันกินกันโอเคไปขอเราสักครู่นะฮะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อน้ำแข็งนะครับมาให้ใส่แก้วให้มันด้วยนะครับเพราะว่าไอคนนี้มันขี้สงสัยมากนะครับเวลามันกินอะไรเนี่ยมันต้องใส่น้ำแข็งด้วยนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็งกันเลยครับ
บ่ไก่ได้ดีฟังมันมันแบบเขายี่ก่อคลิปได้ก่อให้มันเป็นเร็วอะให้ได้อะให้ได้อีก อันตมาเว้าว่านั่นนี่ แต่ตอนนี้ว่ายินเสียงเขาแบบเขาแบบเขาเล่นแบบที่อย่างที่นั่นที่นี่ ที่นั่นที่นี่เลยไม่ได้ ต้องฮอดของคุณแล้วก็ถ่ายไปอีกคลิปนึงละ ถ่ายฮอดน้ำแข็งปิดคลิปนี้แล้วถ่ายไปอีกคลิปนึงละนี่ครับน้ำแข็งที่ขายอยู่บ้านนอกเขาขายกันอย่างนี้ อ๋อเขาขายที่แรกเขาซื้อเป็นถุง ถุงหิวได้ถุงสองหัว เอาแล้วมันใส่ถุงละใส่ถุงละไอ้สองหัวคือเป็นน้ำแข็งหลอดที่แบบขายวะนั่นแหละเขาซื้อตั้งสั่นละตั้งซื้อเซเว่น หิวหิว
อืม
ตัดไป โอเคครับผมก็หลังจากที่เราซื้อน้ำแข็งมาแล้ว เราก็จะมาใส่แก้วให้เพื่อนกินกันนะครับก็โอเค มาแต่ว่าการใส่น้ำแข็งเนี่ยเราต้องใส่ให้มันเป็น step นะครับผมใส่2ก้อนก่อน ส่วนก้อนที่3เนี่ยเราต้องหยิบมาแล้วก็ โอ้แตกแย่มากเลยต้องเก็บอย่างนี้ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราของกินมาทำเล่นนะเราต้องมาใส่ด้วย โอเคใส่เข้าไป โอเค แค่นี้เราก็จะได้น้ำแข็งแล้วครับแล้วก็เตรียมตัวใส่เป๊ปซี่เพื่อให้เพื่อนมันกิน สงสัยจะน่าอร่อยนะ นี่ มันต้องแบบนี้แล้วก็ตามด้วย เราไม่อยากเปลืองมือ แม่มันแจ่มเหลือเกินโอเคป่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้เพื่อนมันกินกันครับผมไปโอเคครับผมก็ตอนเมื่อกี้ผมได้เดินเข้าไปดูแล้วนะครับว่าเพื่อนมันอยู่ในห้องมันนั่งเล่นเกมอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอานี่ไปให้มันกินกันนะครับไปเลย
ลุยกันเลย
ไป เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเฮ้ย
มีน้ำมาให้กินซื้อมาจาก
น้ำเราวะ
ไปซื้อ
ห่วย
โลตัสมาให้กินกูกับพี่เฟรมกินละเหลือไว้ให้มึงคนเดียว มึงอะไม่กินมึงอะเล่นแต่เกม เล่นแต่เกมไอ้เหี้ย
มึงจะให้กูกินไหมไอ้สัส
เอากินไปแล้ว
เดี๋ยว เชี่ยแม่ง
เดี๋ยวกูเล่นรอไป
ห่วย ห่วยห่วย
อะไรครับอะไรครับ
อร่อยไหม อร่อยไหม
เรื่องที่อร่อยมากเลย
เฮ้ยกูบอกแล้วอย่ากินของคนอื่นเขามั่วหรอกกัน โอเคก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปละ